ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าเซตนี้จะเป็นเซตมีดทำครัวพกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้นะคะ ลูกค้ากับข้าวเล็กๆนะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีด หกจุดหก นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงดำ เซตนี้จะเป็น เซตพยุงดำทั้งเซตเลยนะคะ ไม่ลมไฟนะคะ ลูกค้าสวยงามนะคะ ค่ะตัวฝักจะรัดด้วยเชือกสามารถลอยเข็มขัดได้นะคะ ใครไม่ชอบถอดออกได้นะคะ ลูกค้า เล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองความยาวของใบมีด หกจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะคะ ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้ว เป็นเซต พยุงโทนน้ำตาลแดงนะคะ ลูกค้างานจริงสีจะสวยมาก ค่ะมาพร้อมกับฝักโทนสีไล่กันนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะตัวเชือกที่รัด สามารถลอยเข็มขัดได้นะคะ เล่มที่สองราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เล่มที่สามนะคะ ความยาวของใบมีด สี่จุดสี่ นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม สี่จุดสอง นิ้ว เป็นเซตไม้พยุงดำทั้งเซตนะคะ เล็กพริกขี้หนูน่ารักค่ะ ชุดที่สาม ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ชุดที่สาม เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ส่วนเล่มที่สี่ ความยาวของใบมีด ห้าจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา สาม มิล ตัวด้าม ห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงดำปักหมุดโมเสกครบสวยงาม เล่มที่สี่ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยนะคะ ตัวมีดจะบางหน่อยนะคะ เล่มที่สี่ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เล่มที่ห้า ความยาวของใบมีด ห้าจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้าม ห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงลายนะคะ สีสวยมาก ลายโทนน้ำตาลนะคะ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ค่ะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง สั่งซื้อพร้อมกันเล่มที่สี่ที่ห้า แม่ค้าลดให้เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่หกนะคะ เล่มที่หก เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีด หกจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ สนใจสั่งทำฝักพยุงคูณสองกับราคามีดได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่หก ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ส่วนเล่มที่เจ็ด ความยาวของใบมีด หกจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงดำนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เล่มที่แปดนะคะ ความยาว เจ็ดจุดสาม นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลาย ความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ สวยงามค่ะ เล่มนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด สิบห้า วัน รับประกันเฉพาะใบมีด รับเคลมหนึ่งครั้ง สวัสดีค่ะ